สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ จากจังหวัดชุมพรนะคะ สั่งไปเป็นแบบ Pop It ไซส์เล็กนะคะ นี่นะ ทั้งหมด สี่ ชิ้น สี่ สีนะคะ มานะคะ จากจังหวัดตรังนะคะ จะมีเป็นปากกาสกุชชี่นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะหนึ่งชิ้นพวงกุญแจเด็กผู้หญิงนะคะแล้วก็จะเป็นเทปนะ จากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นขนมนะคะ จากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ มีเป็นเยลลี่ลูกตาลนะคะสองลูก แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้เป็นโลเปรี้ยวนะคะ จากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นเยลลี่ลูกตาลนะคะ นี่นะหนึ่งลูกนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์ใสค่ะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นของเล่นมีเป็นแบบประมาณนี้นะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้จะมีเป็นเซตอุปกรณ์การเรียนสมุดแล้วก็สติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชชี่นะคะปลาวาฬมิลลี่นะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นสลามนะคะ เป็นสลามหกเหลี่ยมนะสองสลามฟักทองนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นเด็กห่วงยางนะคะ บอลบีบนะมีเป็นบอลบีบตาข่ายนะคะ กับบอลบีบคริสตัลนะอย่างละชิ้นนะคะพวงกุญแจนะหนึ่งที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นบอลบีบสับสุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่แบบต่างๆนะคะ แล้วก็มีเป็นดินสอกดนะคะสองแท่งพวงกุญแจอีกหนึ่งค่ะ จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ด้านในมีเป็นสมุดโน้ตสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบที่พันสายโทรศัพท์นะคะ อย่างต่อมานี้จะเป็นแบบปากกานะคะ แล้วก็มีเป็นเทปลายสกอตอันนี้นะคะสองชิ้น ที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะหนึ่งเทปลบคำผิดนะคะไซส์จิ๋ว แล้วก็จะเป็นแบบคัตเตอร์จิ๋วนะคะ อันนี้จะเป็น Post-it นะ แล้วก็จะมีเป็นที่ติดอันนี้กำแพงนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวงกุญแจด้วยค่ะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็สั่งไปเป็นของเล่นนะคะ มีเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ จากจังหวัดระยองนะคะ อันนี้ก็สั่งไปเป็นแบบขนมนะคะ จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบขนมนะ แล้วก็จะมีเป็นบอลบีบตาข่ายด้วยนะคะ จากจังหวัดชัยภูมินะคะ อันนี้สั่งไปเป็นแบบเครื่องเขียนนะคะ มีเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ จากจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบอันนี้นะคะ แมวน้ำนะหนึ่ง แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบตัวคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นนกฟลามิงโก้นะคะไซส์ใหญ่นะหนึ่งเค้กนกฟลามิงโก้นะคะ อีกหนึ่งชิ้น นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็นแบบปลาวาฬนะคะหนึ่งแล้วก็ตัวเอเลี่ยนอันนี้นะคะสองชิ้น ตุ๊กตานะคะ แก้วน้ำนะอีกสองชิ้นสองลายด้วยนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็อันนี้นะจะสั่งไปเป็นเครื่องเขียนนะคะ อันนี้จะใส่กล่องไปให้แล้วนะคะ จะมีหลายอย่างเลยนะคะ มีเทปนะคะ ที่ติดหลังโทรศัพท์ปากกาต่างๆนะคะ แล้วก็คอนโดปากกาสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตนะคะ อันนี้นะหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ จากจังหวัดมหาสารคามนะคะ สั่งไปเป็นแบบแฟบนะนี่นะคะ ทั้งหมดสองชิ้นสองลายค่ะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นของเล่นกับขนมนะคะ ในงบ หนึ่งพัน อันนี้จัดเรียงไปให้แล้วนะคะ ก็ได้ไปเต็มกล่องใหญ่เลยนะคะ แล้วก็กล่องต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นเครื่องเขียนงบ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้ก็จะจัดเป็นแบบใหม่ล็อตใหม่ไปด้วยนะคะ มีเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบเจ็ด คนมากๆเลยนะคะ